พม.เตรียมจัดใหญ่งานวันคนพิการสากลประจำปี 2565 เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2565 เวลา 10 นาฬิกา ที่ห้องประชุมชั้น 3 อาคาร 60 ปี บ้านราชวิถี กรุงเทพมหานคร นางสาวสรัญพัฒน์อนุมัติราชกิจ อธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ร่วมกับนายสุภชีพดิษเทศ นายกสมาคมสภาคนพิการ คนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย แถลงข่าวงานวันคนพิการสากล ประจำปี 2565 ภายใต้แนวคิด ปฏิรูปสู่การพัฒนาเพื่อคนทั้งมวล พลังนวัตกรรมสู่โลกที่เข้าถึงได้และเป็นธรรม โดยมีฝ้ายเท้าแต่งหน้า บิวตี้บล็อกเกอร์ชื่อดัง และคนพิการต้นแบบ ร่วมเป็นแขกรับเชิญพิเศษค่ะ
ครับท่านครับอยากให้พูดถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้หน่อยครับการแถลงข่าวครับ
ค่ะ คือการจัดงานวันแถลงข่าววันนี้นะคะก็อยากจะเผยแพร่ให้
ครับ
ทุกคนนะคะทราบถึงเรื่องการจัดงานวันคนพิการสากลประจำปี 2565 ซึ่งงานวันคนพิการสากลเนี่ยจริงๆเราจัดเป็นประจำทุกปี เพราะเป็นกิจกรรมที่ทาง UN นะคะให้ประเทศสมาชิก100กว่า 90 ประเทศเนี่ยได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อที่จะ สร้างความเข้าใจให้กับ สังคม เพราะเรื่องของคนพิการเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะ ช่วยเหลือเขาหรือดูแลเขาเนี่ยในทิศทางที่ไม่ตรงกับความต้องการของเขา ซึ่งแต่ละปีก็จะมีธีมงานนะคะ ซึ่งปีนี้เนี่ยธีมงานก็จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการปฏิรูปสู่การพัฒนานะคะเป็นพลังเรื่องของพลังนวัตกรรมที่ สู่โลกที่เข้าถึง ได้แล้วก็เป็นธรรม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจัดในปีนี้ก็จะเน้นในเรื่องของความเป็นธรรม ความเท่าเทียม แล้วก็นวัตกรรมธีมมันจึงไปออกในรูปของคำว่า equal
ครับ
ซึ่งเป็นทั้งเรื่องของการเสริมการเติมการสร้างนะคะให้ เกิดพลังในการที่จะพัฒนาศักยภาพของคนพิการให้คนพิการสามารถอยู่ในสังคมได้อย่าง เท่าเป็นธรรมแล้วก็เท่าเทียมกับคนที่ไม่พิการค่ะ
ครับสำหรับแนวความคิดมันมีที่มาที่ไปยังไงครับ
ที่ไปที่มาก็อย่างที่บอกนะคะว่า UN เขาก็ได้ให้ธีมเรามาแหละ แล้วก็โดยทั่วไปเนี่ยทั่วโลกเขาก็จะจัดก็จะดูว่าแต่ละปีเนี่ยในโลกมันมีอะไรที่เกิดขึ้นมาหรือเป็นโลกเป็นอะไรที่เราจะต้องส่งเสริมให้กับคนพิการ ซึ่งเรื่องของนวัตกรรม แล้วก็เรื่องของ IT เนี่ยก็จะเป็นประเด็นหลักในของปีนี้ แล้วมันก็ตรงกับ นโยบายของรัฐบาลของเรา ซึ่งอยากจะให้เป็นรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซึ่งมันก็มีมาตรการมีกฎระเบียบอะไรขึ้นมาเยอะในเกี่ยวกับเรื่องอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็รวมถึง โลกมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ สิ่งที่เป็นปัจจุบัน ตอนนี้นวัตกรรมมันก้าวล้ำไปเยอะมากเลย มันมีทั้งนวัตกรรมที่เป็นรูปแบบของ IT เป็นเรื่อง AI เป็นอะไรพวกนี้ซึ่งพอเป็นอย่างนี้ทุกคนก็คิดว่าคนพิการไม่สามารถที่จะทำได้ อาจจะมีข้อจำกัดสำหรับคนพิการ แต่เราจะนำคนพิการออกมาให้ท่านเห็นว่าไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าเราให้โอกาสกับคนพิการ คนพิการสามารถทำได้นะคะ แล้วก็ทำได้ดีด้วยค่ะ
สำหรับทิศทางการขับเคลื่อนของผู้พิการเนี่ย เป็นอย่างไรครับท่าน
ปีก็ยุทธศาสตร์ของชาตินะปี 2566 ถึง 2570 ก็จะ มีเรื่องใหม่ขึ้นมาใช่ไหมคะทำรูปแบบใหม่ไม่ใช่ค่ะ เป็นยุทธศาสตร์ใหม่ ซึ่งของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยเราก็มียุทธศาสตร์ที่จะเสริมพลังให้กับคนพิการ เราก็ใช้คำว่า equal เหมือนกันค่ะ equal E ก็คือempowerment เราก็อยากจะเสริมพลังให้กับคนพิการ ซึ่ง เขามีอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าเขาไม่มีโอกาส เราก็จะมาเสริมให้เขา หรือว่าตัว Q ก็คือ quality of life คุณภาพชีวิตของคนพิการ ซึ่งจริงๆ แล้วคนพิการไทยเนี่ยเขาจะได้รับสิทธิสวัสดิการตามมาตรา 20 ที่กำหนดไว้ในกฎหมาย แต่หลาย ๆ ท่านก็ยังไม่รู้ เอ๊ะว่าทำไมคนพิการจะต้องไปจดทะเบียนคนพิการ ทำไมเราจะต้องเอาคนพิการออกมานอกบ้าน แต่จริง ๆ แล้วการที่เอาคนพิการออกมานอกบ้านมาจดทะเบียนเนี่ย มันจะทำให้เขาได้รับสิทธิ์ แล้วก็ได้รับโอกาสที่จะมาอยู่ในสังคม เป็นการเปิดโอกาสให้สังคมได้รับรู้นะคะ ทำให้คุณภาพชีวิตเขาจะได้ปรับเหมือนกับน้องฝ้ายบอก น้องฝ้ายนี่ไม่มีโอกาสได้เรียนกับคนพิการไอ้คนไม่พิการ แต่ว่าพอมีโอกาสมาเรียนกับคนไม่พิการในช่วงมัธยมกับช่วงปริญญาทำให้น้องฝ้ายเนี่ยมีความกล้า แล้วก็มีความที่จะ ทำสิ่งที่เขาต้องการ แล้วก็เรียนรู้จากเพื่อนที่ไม่พิการด้วย และเพื่อนที่ไม่พิการก็จะได้เรียนรู้จากน้องฝ้ายด้วยว่าเฮ้ยคนอย่างน้องฝ้ายตัวอย่างนะคะ ขนาดนี้เนี่ยน้องฝ้ายยังทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เราก็อยากจะให้เขาได้รู้ถึงความสามารถของคนพิการหรือ เพราะฉะนั้นตัว U คือ understanding เนี่ยเป็นตัวที่สำคัญที่เราอยากจะบอกกล่าวให้กับคนทุกคนในสังคมเลย ได้เข้าใจว่าคนพิการ ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่คือทางท่านสุภชีพเคยบอกแล้วว่า ไม่ใช่เป็นคนที่ทำอะไรไม่ได้ เป็นคนที่อยู่เฉยๆนะ เป็นคนที่สมัยก่อนเราก็จะแบบคนพิการคือเราจะต้องเก็บเอาไว้ในบ้าน ออกมาข้างนอกบ้านไม่ได้หรอก จะทำให้คนเขาลำบาก แต่จริงๆไม่ใช่ ถ้าเราเข้าใจเขาเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะทำให้เขาโดยเฉพาะยิ่งตัว A คือ accessibility มันไม่ได้ทำให้เฉพาะคนพิการ แต่ทำให้กับคนทุกคนในสังคม ท่านอาจจะยังไม่คิดว่าไอ้ทางลาดตรงเนี้ยท่านไม่ได้ใช้ในวันนี้ แต่ว่าวันหนึ่งที่ท่านหกล้ม ท่านต้องใช้ไม้เท้า ท่านเดินขึ้นบันไดไม่ได้ ทางลาดก็จำเป็นสำหรับท่าน ลิฟต์ก็จำเป็นสำหรับท่าน หรือไม่วันหนึ่งที่ท่านสูงอายุไป ท่านก็จะความบกพร่องทางด้านร่างกายมันก็จะเสื่อมถอยลง ท่านก็จะอาจจะต้องใช้เครื่องช่วยฟังนะคะ เหมือนคนหูหนวก ตาท่านก็จะเลือนลาง ก็เหมือนกับคนตาบอด เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเราเตรียมตัว แล้วเราทำ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสภาพแวดล้อม ให้เหมาะสมกับคนทั้งมวล วันนั้นล่ะค่ะ ทุกคนจะมีความสุขในการใช้ชีวิตร่วมกัน แล้วก็การทำงานเราไม่สามารถจะทำแค่ตัวภาครัฐ หรือภาค สมาคม หรือแม้กับคนพิการเองได้ แต่เราต้องทำร่วมกับ ทุกภาคส่วน เอกชน ประชาชน คนเดียวสองคนเราก็ต้องทำงานร่วมด้วยกันเพื่อที่จะให้เขาได้รับรู้ถึงเรื่องของคนพิการ แล้วก็จะได้มาเสริมพลังให้กับคนพิการได้มีโอกาส มาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนน้องฝ้าย น้องฝ้ายก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับโอกาสใช่ไหมคะถ้าน้องฝ้ายไม่ได้รับโอกาสในการมาเรียนมา
ค่ะ
ออกมาสู่โลกภายนอก น้องฝ้ายก็จะเป็นคนพิการที่อยู่กับบ้าน แล้วก็ ไม่ได้มีรายได้ แต่วันนี้น้องฝ้ายมีรายได้ เราก็อยากจะให้คนพิการของเราเหมือนกันค่ะ เราเสริมโอกาสให้เขามีรายได้ มันกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะคะ เพราะคนคนหนึ่งเนี่ยสามารถสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศได้ค่ะ
น้องฝ้ายครับวันนี้
ค่ะ
ความรู้สึกครับที่มาร่วมแถลงข่าวครับเป็นไงบ้างครับ
ดีใจค่ะ <laughs> ดีใจแล้วฝ้ายก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้มาร่วมงานนี้ก็คือเป็นงานแถลงข่าวครั้งแรกของฝ้ายเลยแล้วรู้สึกว่าอย่างที่หลายๆคนบอกว่าคนพิการนะคะถูกปิดกั้นจากสังคมปกติมาตลอดเลยแต่ว่าพอมาถึงวันเนี้ยอย่างตัวฝ้ายเองอะค่ะฝ้ายต้องบอกก่อนเลยว่าฝ้ายไม่ได้รับโอกาสจากสังคมมาก่อน
ครับ
ฝ้ายใช้คำว่ายังไงดีอะเปิดโอกาสตัวเองให้สังคม เปิดสปอตไลท์ให้สังคม ที่แรกฝ้ายอยู่ในจุดที่มืดเลยค่ะ เป็นคนพิการที่ไม่มีใครมองเห็น ใช่ไหมคะ แล้วพอเราเริ่มเปิดโอกาสให้ตัวเองแล้วเนี่ย ก็เริ่มมีหลายๆคนเนี่ยเข้ามา ใช่เราก็รู้สึกว่าเอ้ย สังคมเนี่ยไม่ได้ใจร้ายอย่างที่เราคิด คือหลายๆคนชอบบอกว่าคนพิการอยู่ร่วมกับคนปกติไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่ฝ้ายรู้สึกว่ามันอยู่ได้ มันอยู่ได้มากๆ แค่เราเรียนรู้กันและกัน แล้วก็คนทั่วๆไปคนปกติก็ มองคนพิการเป็นคนเท่าเทียม อย่างฝ้ายเนี่ยฝ้ายคิดว่าฝ้ายไม่ได้พิการนะคะ ฝ้ายคิดว่า
อืม
เราเป็นคนปกติทั่วไปนี่แหละ แต่แค่ใช้อุปกรณ์เสริม
อืม
คือทุกคนใช้ขาเดิน ฝ้ายใช้วีลแชร์เดิน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คิดเป็นอย่างนั้นไป มันก็ทำให้เรารู้สึกไม่ขาดแล้วก็ไม่แตกต่าง และอีกอย่างค่ะ ฝ้ายก็ไม่ได้เอาความพิการของตัวเองอะค่ะ มาหากินหรือว่ามาทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย ฝ้ายก็ใช้ความสามารถแล้วก็ความเฮฮาของฝ้ายให้ทุกคนได้รู้ว่า เอ้ยเรานี่แหละเป็นเด็กปกติคนหนึ่งที่สามารถอยู่ในสังคมได้เหมือนกัน แล้ววันนี้ฝ้ายก็มาเป็นกระบอกเสียงให้ผู้พิการหลายๆท่านนะคะ ออกมาจากกำแพงตรงนั้นทลายกำแพงตัวเองออกมา ฝ้ายเชื่อว่ามี คนพิการหลายๆท่านที่ ยังไม่กล้าที่จะก้าวข้ามผ่าน จุดแบบเฮ้ยถ้าเราออกไปคนอื่นจะมองยังไง ถ้าเราออกไปเราจะโดนด่าโดนว่ายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากให้ทุกคน หลังจากได้มางานนี้แล้ว
มั่นใจ
อยากให้ทุกคนผ่านกำแพง แล้วก็อยากให้ก้าวผ่านจุดด้อยของตัวเองออกมาค่ะ
ท่านสุภชีพครับสำหรับแนวทางหรือการพัฒนาชีวิตของคนพิการเนี่ยครับ
ครับ
มีตั้งเป้าหรือวางแผนไว้ยังไงบ้างครับ
ผมว่าเราก็ตั้งเป้าทุกปีนะครับเรียนเพื่อนๆน้องๆสื่อมวลชนอย่างนี้ผมว่า
ครับ
ทีมงานปีนี้ก็จะบอกว่าการปฏิรูปพอใช้คำว่าปฏิรูปมันต้องบอกว่าเป็นปฏิรูปอะไร เงี้ยครับวันนี้เรามีความ รู้สึกว่าถ้าปฏิรูปสังคม แบบผสมผสานเพื่อให้เราสามารถเป็นหุ้นส่วนของสังคมได้ คนพิการก็จะมี การดำเนินชีวิตและวิถีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับคนพิการต้องในคำว่าปฏิรูปต้องไปดูด้วยว่าความพิการนั้นๆต้องการอะไรเช่นวันนี้เราจะปฏิรูปเพื่อคนปฏิรูปสังคมเพื่อพัฒนาให้คนทั้งมวลใช้ได้บอกคนทั้งมวลกับบูรณาการมันก็อาจจะใช้ภาษาคล้ายๆกัน โดยใช้นวัตกรรมสู่โลกที่เท่าเทียม วันนี้ก็คือสิ่งที่อยากสิ่งที่พวกเราต่อสู้มาเรียนน้องๆสื่อมวลชนว่าจริงๆประเทศไทยเราไม่ใช่ประเทศล้าหลังเราใช้กฎหมายมาตั้งปี 2534 จนถึงวันนี้เราก้าวสู่ทศวรรษที่ 4 ก็คือกำลังขึ้นทศวรรษที่ 4 เพราะเราใช้กฎหมายมา 31 ปี จากวันที่ผมพิการปี 20 จนถึงวันนี้ก็เปลี่ยนแปลงเยอะครับ แต่จะให้มันโดนคนที่ใช้เลยเนี่ยคงยากเพราะฉะนั้นการปฏิรูปจะเห็นแล้วว่าพยายามปฏิรูปแล้วก็วันนี้เราจะใช้เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อให้สังคมเข้าใจพวกเรายังไงเรียนว่าจริงๆการต่อสู้หรือหาที่ยืนให้คนพิการเนี่ยผมเองนี่พิการนานมากใช้ชีวิตมาค่อนชีวิตหลังจากได้ปริญญาใบหนึ่งที่ม.รามคำแหงแล้วก็ทำงานอยู่ไม่กี่ปีก็พิการ ทำไมผมพิการใหม่ๆเป็นบุคคลกึ่งไร้สมรรถภาพตามกฎหมายฮะมีเงินในแบงก์อยู่สัก5 ล้าน10 ล้านใช้เองไม่ได้ครับต้องฟ้องศาลหาผู้พิทักษ์ทรัพย์ วันนี้คนพิการเรามาไกลแล้วเห็นได้ว่าวันนี้ถ้าเรามีที่ยืน น้องๆนักข่าวลองดูว่าวันนี้นักกีฬาคนพิการไทยไม่แพ้คนปกติทั่วไปใช่ไหมครับ บนความสามารถของพวกเราเท่าที่มีอยู่เราทำชื่อเสียงได้เหมือนคนทั่วๆไป วันนี้คนตาบอดกำลังจะได้ไปฟุตบอลโลกครับ
อืม
ฟุตบอลโลกบอล7 คน ไม่ใช่กำลังจะได้ไปฮะติด 1 ใน
ไปแล้ว
4ของโลกครับ ซึ่งกำลังจะไปแข่งขันฟุตบอลโลกหรือแม้แต่
ไอที
นักกีฬาเราหลายคนก็สามารถ สร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาติได้เพราะฉะนั้นในความสามารถของคนพิการเนี่ยมันจะบูรณาการสังคมหรือทำเพื่อคนทั้งมวลได้ต้องดูว่าความพิการนั้นๆมีความสามารถอะไรเหลืออยู่บนความพิการนั้นบ้าง แล้วพัฒนาความสามารถนั้นๆให้เขาสามารถใช้ในสังคมได้ นะครับอย่างน้องฝ้ายเนี่ยมีความสามารถเรื่อง
แต่งหน้า
ครับเรื่องแต่งหน้า
<laughs> ด้วยค่ะ
น้องก็พยายามพัฒนาตัวเองแล้วก็เอาความถนัดของตัวเองมาเป็นอาชีพ อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นการพัฒนาคนพิการแต่ละประเภทความพิการ หรือแต่ละคนไม่เท่ากันครับจะบอกว่าใช้ระบบการศึกษาอย่างเดียวก็อาจจะไม่ใช่ อาจจะต้อง ปฏิรูปในรูปแบบของการเข้าถึงแล้วพวกเราเองก็มีความคาดหวังว่าบนความร่วมมือระหว่างองค์กรคนพิการซึ่งเป็นผู้บริโภค กับรัฐบาลซึ่งมีกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการโดยท่านอธิบดีเป็นผู้นำเนี่ยนะครับเราหวังว่าในปีถัดๆไปเราก็คงได้ สื่อสารกับน้องๆว่าวันนี้เรา ต้องการอะไรแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องอาชีพอย่างที่เรียนแล้วว่าวันนี้เราอยากเห็นว่าคนพิการมีอาชีพแต่อาชีพไม่ต้องไปพูดมาตรา33 35หรอกแต่สิ่งที่เราอยากเห็นคือการรวมกลุ่ม คนพิการแล้วก็รวมกลุ่มทำให้เกิด self help group หรือกลุ่ม วิสาหกิจชุมชนแล้วก็สามารถ ทำ social enterprise แล้วก็หาทำกำไรได้แล้วก็สร้างกองทุนเพื่อพัฒนาตัวเองได้ในสังคมแล้วก็ไม่ต้องหวังว่าวันนี้เราจะพึ่งเงินกองทุน ซึ่งทั้งภาคเอกชนต่างๆและภาครัฐให้เนี่ยนะครับเราต้องคิดว่าวันนี้ ถ้าปฏิรูปแล้วไปจนถึงณจุดหนึ่งกลุ่มคนพิการจะทำอะไรได้บ้าง แล้วก็สามารถทำอะไรเพื่อบอกสังคมได้บ้างเหมือน เมื่อหลายสิบปีก่อนหรือสัก2540ผมเริ่มทำกีฬา กับนักกีฬา wheelchair racing 11 คนนะ เราได้เหรียญทองจากที่นั้นมา5ทอง6เงิน8ทองแดง มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วันนี้เรามีที่ยืน ของวงการกีฬาในสังคมอันนี้ก็ฝาก ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับงานทุกอย่างหรืองานการปฏิรูปคนกับสังคมเนี่ย ต้องฝากสื่อมวลชนช่วยกระตุ้นแล้วก็บอกกล่าวความสามารถของพวกผม ไองานที่มันเป็นเชิงลบก็ไม่ต้องออกเยอะก็ได้นะเช่นไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้เงี้ยครับก็ว่าไปก็ได้แค่เหมือนเห็นแก่ตัวนิดหน่อยนะฝากน้องๆไว้ครับแล้วก็ฝากเชิญชวน พี่น้องประชาชนจริงๆสำหรับผมเนี่ยการสร้างเจตคติไม่ได้อยากจัดงานให้คนพิการมาดูหรอก อยากเห็นว่าคนทั่วๆไปสนใจงานคนพิการเหมือนงานแสดงนวัตกรรม accessibility ที่โตเกียว คนทั่วโลกลงทุนเสียตังค่าตั๋วเครื่องบินและโรงแรมไปดูงานเขา อย่างเงี้ยครับแต่อย่างที่เรียนแล้วว่าปีนี้ท่านอธิบดี เริ่มขยับงานมาเป็น2วันปีหน้าเราอาจจะได้จากวันที่2 3แล้วก็4แล้วก็อาจจะเป็นงานนอกจากงานคนพิการเลยอาจจะเป็น social expo หรืองาน มี accessibility หรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเข้ามาเติมเต็มอย่างนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งฝากช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านครับ
อยากให้ท่านอธิบดีฝากถึงงานที่จะจัดขึ้นครับที่ไหนอะไรยังไงวันที่เท่าไหร่ครับ
ก็อย่างสรุปแล้วนะคะ คืองานวันคนพิการสากลประจำปี 2565 ของประเทศไทยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญ พี่ๆน้องๆ ไม่เฉพาะคนพิการและครอบครัวนะคะ อยากจะเรียนเชิญประชาชนทุกคนทั่วไปเลยนะคะ ให้มาร่วมงานนะคะ ในงานเนี่ยท่านก็จะได้เห็นสิ่งต่างๆ ที่คนพิการสามารถทำได้ แล้วก็สิ่งต่างๆ ที่ท่านจะช่วยสนับสนุนให้คนพิการก้าวออกมายืนในสังคมได้อย่างเท่าเทียม งานของเรานะคะจะจัดขึ้นในวันที่ 1 และวันที่ 2 แต่จริงวันที่ 1 นั้นจะเป็นเรื่องของสมัชชาคนพิการ วันที่ 2 ซึ่งเป็นงานที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะไปเปิดคือ วันศุกร์ที่ 2 นะคะเวลา 10 นาฬิกาก็ เรียนเชิญทุกท่านนะคะไปร่วมงานของเราได้ งานจะจัดขึ้นที่อาคาร B ชั้น 1A ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะค่ะ แล้วพบกันนะคะทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณสามท่านครับ